พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย เอ แปดทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่น rate พิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
วันนี้เมื่อวานนี้เราไปเดินที่สยามกันนี้ผมผมไม่คิดว่าผมจะได้เจออาการนี้นะ อาการที่เราเห็นร้านกาแฟไอ้ร้านร้านชาจากเมืองจีน สองสองแบรนด์แบรนด์สีแดงแบรนด์สีเหลืองแบรนด์สีเอ่อสามแบรนด์แบรนด์สีเขียว
อืม
ขายราคาสิบเก้าบาท
อืมจริง
ต่างจังหวัด ต่างจังหวัดผมว่ามันยังรับได้ที่ราคาสิบเก้าบาทเรายังเห็นมีโปรโมชั่น local อยู่คนที่ suffer สิบเก้าบาทแต่ใจกลางสยามสแควร์ขายราคาสิบเก้าบาทไอศครีมนี่มัน มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
อืม
ค่าเช่าค่าเช่าร้านค่าเช่าร้านที่สยามเนี่ย นะครับร้านร้านขนมหวานชื่อดังที่ไปเปิดหรือร้าน ร้านพี่ก๊อฟไปเปิดแล้วร้านกาแฟเจ้าใหญ่เปิดอยู่เนี่ยเป็นร้านนะ
อืม
ค่าเช่าค่าเช่านี่คือ
อื ม
ค่าเช่าเล็กๆสามคูณสามนี่ก็ก็หลายหมื่นแล้วอ่ะ จะมาขาย ไอศครีมสิบเก้าบาท
สิบเก้า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่พฤติกรรมปกติของคนทำธุรกิจอ่ะ
อืม
มันเป็นอาการทุ่มตลาด ในถ้าในฝั่งธุรกิจใช่ไหมเราจะเราจะบอกว่านี่คือการการทุ่มตลาดแบบไร้การควบคุม
อืม
วันนี้มันจะกลายเป็นร่วงกันเป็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 นใบไม้เลยแหละเพราะว่าตราบใดที่มันไม่เกิดการแข่งขันโดยโดยเป็นธรรมเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็ทำเราทำกันบ้านคุณอีกปัญหาปัญหาที่วันนั้นเพื่อนๆเห็นตรงกันก็คือ
อืม
เวลาเราไปกินของที่ที่ราคาต่ำๆแบบนี้ เราจะรู้ว่ามันจะใช้วัสดุวัตถุดิบไม่ดีแล้วมันจะรู้สึกชีพอะรู้สึกว่ากินปุ๊บเมาส์ฟิลมันจะแบบไม่อร่อย
ใช่
แต่ปัญหาคือแบรนด์จีนพวกนี้เนี่ย พอทานไปแล้วมันอร่อยเว้ย
เออคุณภาพ
โอ้ดิมันอร่อย
โอเคใช่ไหมฮะถ้าเทียบยิ่งเทียบกับราคาเท่าเนี้ย
คุณภาพของสดเลย
เออ
คุณภาพเนี่ยเราเรากินน้ำน้ำเลมอนเนี่ยครับ จากแบรนด์ฝรั่งแบรนด์อเมริกาเนี่ย Auntie Anne's เนี่ยเราชอบผมชอบไปทาน Auntie Anne's เนี่ยเราไม่เห็น เราไม่เห็นฝาน เลมอนชิ้นๆอยู่ในแก้วนะ
อืมอืมอืม
แต่ไอ
ของจีนมี
ของจีนสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทเนี่ยมีฝานมาอยู่ในแก้วนะ อ่า
พอเสร็จงานผมก็ไปซื้อมานะพี่ก๊อฟผมอยากรู้พอดีผมไม่เคยกินเออเฮ้ยมันเป็นเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกมันใช้ได้อ่ะ
ดีไหม อ่า มันอร่อย แล้วมันอร่อยปัญหาคือมันอร่อย
เฮ้ยมันอร่อย
มันอร่อยในราคาสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทคุณอีก
จริง
อันเนี้ย
เออ
คือคือฟังดูจริงๆแล้วมันดีกับผู้บริโภคนะ แต่มันดีกับผู้บริโภคในระยะสั้น
อ๋อ
อ่า เราเห็นการแข่งขันของ Delivery ไหมฮะ เราเห็นการแข่งขันของ Delivery เนาะที่มีทั้ง Shopee มีทั้ง Grab มีทั้ง Food Panda มีทั้งหลายๆรายอยู่ในตลาด Delivery เราดีใจที่เขาแข่งกัน ก็ดีใจกับผู้บริโภคผู้ผู้บริโภค happy นะ แต่ปรากฏว่าอาการทุ่มตลาดสักพักหนึ่งเนี่ย พอเขาทุ่มตลาดแล้วตายเนี่ย ทุ่มตลาดแล้วคู่แข่งตายแล้วสุดท้ายวันนี้เหลือ Grab รายรายใหญ่ในต่างจังหวัด ไลน์ แมน ยัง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 พอก้อมแก้มก้อมแก้ม กลายเป็นว่าราคามันพุ่งขึ้นไปเพราะ Grab เขาก็ผลประกอบการทำกำไรเนาะเขาทำกำไรได้วันนี้ กลายเป็นว่า ผู้บริโภคเนี่ยดีใจระยะสั้นแต่ระยะยาวเราต้องเหลือ monopoly อ่ะพอเหลือ monopoly เนี่ยอาการเกิดก็คือ อ่าต้นทุนของร้านอาหารไปอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการจ่ายค่า จี พี พอไปอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันนี้จะเห็นว่าร้านอาหารพยายามดิ้นคือใส่แพ็กเกจอย่างดีส่งไปถึงบ้านแต่ลดปริมาณลง สังเกตดูว่าสั่ง Delivery แล้วน้อยลงแต่ซื้อหน้าร้านอ่ะเยอะ
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งเขาเขาก็พยายามบอกว่ามาซื้อที่ร้านเถอะเพราะว่า Delivery มัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูแล้วเวลาเรานั่งคิดเรารู้สึกว่ามันโอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดนึกถึงร้านอาหารที่อยู่ในในในห้างแล้วกัน เขาจะต้องจ่ายอยู่แล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้างนะ
อืม
คุณอีกคิดดู สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
จ่ายให้ห้าง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้ Delivery
โดนอีก อืม
หก หกสิบสาม แล้วนะยังนะยังเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในแอป Delivery แล้วอยากจะให้มัน list ขึ้นมาคุณต้องทำโปรโมชั่นอีก คุณต้องทำโปรโมชั่นอีก
เออ
แล้วโปรโมชั่นที่ดีที่สุดสำหรับการดึงขึ้นหน้าฟีดของเขาคือหนึ่งแถมหนึ่ง
อือหือ ไม่
หนึ่ง
ขาดทุนเลย
มันเข้ามาในเนื้อโดยโดยที่ไม่ขายดีกว่าใช้คำว่าไม่ขายดีกว่า
อ๋อ อืม
อันนี้คือคือสิ่งหนึ่งที่ ที่เราที่ที่เรากำลังเผชิญอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่าวันนี้เราจะคุ้มครอง เอส เอ็ม อี ยังไง ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่เราปล่อยให้เกิดการภาวะทุ่มตลาดแบบนี้ไม่ว่าทุ่มจาก
อืม
Delivery นะครับไม่ว่าทุ่มจากแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มต่างๆชาติวันนี้มาจีนมาเป็นแพลตฟอร์มเลย จีนมาเป็นชุดแล้วยกคนขึ้นบกเลยวันนี้เราเห็นเรื่องของชาขึ้นแล้ว
อืม
ไอศครีมขึ้นแล้วนะครับชาไข่มุกนี่มาเต็มๆแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เห็นกาแฟที่เพิ่ง touch down ไปที่กรุงเทพหนึ่งสาขา แล้วเราจะเริ่มเห็นไก่ทอดใช่ไหมคุณคุณอีกเราเราได้ยินเรื่องไก่ทอด
อ่าใช่ใช่ใช่
ไก่ทอดมาขายราคาเหมือนแผงตามบ้านอ่ะ
ครับ โอ้โห
แต่ขายประกบอยู่กับ เค เอฟ ซี กับพวกนี้ได้คิดดูสิ
อืม
ถ้าพวกเราไม่ส่งสัญญาณเรื่องพวกนี้หรือการกีดกันทางการค้าเกิดขึ้นหรือการคุ้ม ในหนึ่งมันคือการกีดกันทางการค้าแต่อีกในหนึ่งมันคือการคุ้มครองเศรษฐกิจฐานรากที่จะต้องเดินต่อไปถ้าถ้าเศรษฐกิจฐานรากไม่ได้ถูกคุ้มครองเนี่ยหรือไม่มีคนพูดตรงนี้ดังๆเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า พอธุรกิจตามท้องถิ่นเริ่มตายนะครับภาคแรงงานก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันมันจะเป็นวงจรเศรษฐกิจเดินตามกันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
นะครับและยังไม่ผมยังไม่เห็นมีวงไหนพูดนะวงวงไหนยังพูดถึงเรื่องนี้
อืม ใช่
ทุกคนเริ่มพูดว่าไปชิมไปชิมไอศกรีมจากจีนไอศกรีมจากจีน แต่เราก็ทำการบ้านนะผมก็ทำการบ้านมันมีคนแชร์ภาพว่าวันนี้ อ่าเชนของจีนเนี่ยมีของมาส่งปรากฏว่าเราชะโงกเข้าไปดูในบาร์เขาเนี่ย ไอศครีมที่เป็นที่เป็นท็อปปิ้งเชอร์เบตเป็นมะม่วงเนี่ยอร่อยมากนี่ผมแนะนำไปชิมอีกนะ ปรากฏว่าทำขายได้ไงสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทในขณะที่ Dairy Queen เนี่ยขายแพงกว่าเยอะ
อ่า
Dairy Queen ขายห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดแล้วว่าไป แต่วัตถุดิบมาจากจีนแล้วสดและอร่อย ทุกอย่างเปิดกระป๋องมามาจากจีนหมด
อ๋อ
เป็นกระป๋องเลยเป็นแคนใหญ่ๆเป็นแคนใหญ่ๆที่มาโดยโดยสมบูรณ์อ่ะมาแบบแข็งแรงอันนี้คือ
อืม
โหคือช็อกอ่ะผมไปยืนผมก็ช็อกผมก็แบบตาย เลมอนเราเคยคิดว่าลูกเลมอนเนี่ยหก
อืม
หกสิบบาทที่ฟู้ดแลนด์เนาะ อ่าหกสิบบาทสามสิบบาทที่ฟู้ดแลนด์วันเนี้ยในร้านจีนเนี่ยเขามากันแล้วก็แล้วก็สดๆใช้งานเลย
ครับ อืมเอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ในในเกมของเขาคือยังไงพี่ก๊อฟคือในเมื่อเขาขายทุกชิ้นหมายถึงว่าทุกทุกเสิร์ฟของเขาเนี่ยมันมันขาดทุนไปหมด คือก็ก็คือยอมขาดทุนไปเรื่อย
ยอมยอม
เพื่อฆ่าคนอื่น
ยอมขาดทุนแล้ว winner take all ไง
แต่แต่ร้านอาหารมันมันเข้าง่ายไหมครับหมายถึงว่าต่อให้สมมุติว่าเอาเขาอาจจะฆ่าได้ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็คนอื่นก็เข้ามา
Win โหแต่แต่ถ้ามาแบบนี้เนี่ยเขาเขาไม่ได้ยกคนขึ้นมาทีหนึ่งร้อยสาขานะเขามาพันสาขานะ
อืม
เขามาเป็นพันสาขานะเขามาทีหนึ่งมาเป็นพันนะ ร้านกาแฟเมืองไทยกว่าจะโตขึ้นอย่างอย่างอย่างอินทนินกว่าจะขึ้นสี่ร้อยสาขา หนึ่งพัน สาขาเนี่ย
อืม
ใช้เวลา take off นานมากแต่วันเนี้ยของเขามาเขาโรยวันนั้นเราผมเล่าให้ฟังว่าเขาใช้วิธีการเปิดแฟรนไชส์แต่ว่า
อ่า
เขาสุ่มลงอ่ะ แรกๆจะลงแบบแบบผิดก่อนอ่ะเราจะเห็นเวลาเขายกคนขึ้นบกต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมาแบบสาขาแรกจะไปอยู่ในหลืบในในที่ที่ไม่โดนอ่ะ แต่สาขาที่สองเขาจะสองสามเขาจะเข้าสู่ใจกลางหัวใจเลย
อืม
เขาจะเข้าไปในพื้นที่ที่ที่แม่นยำมากขึ้นพอมันเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ย
อืม
เขาพอเขาเก่งขึ้นเขาจัดการราคาวัตถุดิบได้ ผู้บริหารเขาก็จีนหมด ยังมีบางคนบอกว่าส่งสัญญาณว่าเผลอๆคนพนักงานก็จีนนะ
อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่
อืม
ที่ที่เขาเริ่มเห็นเรื่องพวกนี้เยอะขึ้น เราเรารักคนจีนนะผมลูกครึ่งจีนนะคุณเอกเราลูกครึ่งนะเราเราก็
ครับ ใช่ใช่
เราก็มีเชื้อสายจีนเราก็ไม่ได้ว่ากันเรื่องเรื่องเชื้อสาย แต่ว่าการทำธุรกิจที่ดีและ sustain จริงๆเนี่ยมันควรจะเกิดจากการอุดหนุนท้องถิ่นไปในตัวด้วย วัตถุดิบอย่างผมยกตัวอย่าง Class Cafe เนี่ยใช้นมจากมหาลัยสุรนารีที่โคราช เราอุดหนุนท้องถิ่นในการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นในการนำเสนอแล้วก็จ้างแรงงานท้องถิ่น อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ต่างกันแต่ว่าถ้าในลักษณะของการ winner take all แล้วก็ทุ่มตลาดแบบนี้เนี่ย ผมว่าผมว่ามันไม่ใช่เกมที่แฟร์ ในในระยะยาวและ sustain ได้จริงๆครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง
อืม
น่าเป็นห่วงมันจะเกิดอาการเดียวกับที่พี่ป้อมพูดเรื่อง
อืม
e-commerce อาการเดียวกัน
อืม
ครับ
โอ้ใช่ฝั่งของอีคอมเมิร์ซเนี่ยเขาหมายถึงว่าฝั่งของภาครัฐผมว่าเขาเห็นปัญหาละแต่ฝั่งร้านอาหารเครื่องดื่มยังผมว่ายังนะยัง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 ไม่ได้ถึงตรงจุดที่เขาจะมากังวลด้วยซ้ำอ่ะ
ครับ ยังยัง เริ่มมีคนเริ่มมีคนส่งสัญญาณมีคนรีวิวแบบสิ่งที่สิ่งที่ผมพูดที่เล่ามาทั้งหมดวันนี้เนี่ยเป็นการรีวิวทางออนไลน์มีคนเริ่มส่งเสียง
อืม
มีคนบอกเฮ้ยอร่อยนะเว้ยจริงๆแล้วไอ้ไอ้น้ำมะนาวเนี่ยถ้าไปสั่งหวานน้อยเนี่ยอร่อยเลยไม่ได้แย่นะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยคือคือเขาก็จะมีเขาก็เขาก็เขาก็ adapt ตัวเองอ่ะในในขณะที่
อืม
ในขณะที่เครื่องดื่มบ้านเราเนี่ย จะสังเกตว่าใส่น้ำผลน้ำผลไม้ใส่ผลไม้ลงไปก็ใส่น้อยวันนี้เขาเริ่มเริ่มเรื่องแดงนะอ่าน้ำองุ่น ใส่ใส่มัสคัสเนี่ยที่มันมีเรื่องมีเรื่องอ่ายาฆ่าแมลงอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่พวกสารอะไรนู่นนี่นั่นอ่า
อ่า ในขณะที่พวกเขาเวลาเข้ามาอย่างเงี้ยเขาใส่ผลไม้เต็มนะแล้วเรารู้เหรอว่ามาจากไหน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเริ่มตั้งคำถามว่า
อืม
ผมผมเป็นคน <laughs> ผมว่าเฮ้ยอร่อยนะคือไปกินก็อร่อยเลยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าวัตถุดิบที่ใช้ก็สดนะครับอันนี้ก็ก็คือเขาใส่นะใส่ผลไม้เยอะกว่าเยอะกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์นะครับในกลุ่มชา
อืม ครับ
อ่า
แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะพี่ก๊อฟคือเขาไม่ได้มาแบรนด์เดียวจริงๆพี่ก๊อฟก็แชร์ไปแล้วก็มันมันเมื่อวานมีเพื่อนสนิทผมเนี่ยส่งเข้ามาส่งรูปตรงหอการค้ามาโอ้โหเนี่ยตั้งกันสามสีอ่ะอยู่มุมเดียวกันอ่ะแล้วเขาก็เขียนในแคปชั่นบอกนี่คือสามก๊กของแท้เลย
ครับ อืม ครับ ใช่ ใช่ ครับ
แล้วแล้วคนลูกค้าเยอะด้วยนี่สิ
นี่คือ เขาลุยกันเองนะนี่คือเขาลุยกันเองนะเวลาเขาบวกกันเนี่ยยักษ์ซัดกับยักษ์นะแล้วพวกนี้ไม่ใช่สเกลเล็กนะ
โอ้
ร้านสีแดงนี่คือสเกลแบบเป็นหมื่นสาขาแล้วนะ Economy of Scale เขาต่างกันเยอะนะ
อือหือ
Economy of Scale นี่คือเขาแบบมาแบบ มาแบบ volume แบบอย่างเงี้ยเขาเขาผลิตเขาเป็นโรงงานผลิตกระป๋องมา แล้วผลไม้กระป๋องมาคุณจะไปเล่นอะไรกับเขาอ่ะ
อืม
อ่าเขาทำสิบเก้าบาทผมว่าเขากำไรนะ แต่เราไม่มีทางทำแยมแยมมะม่วงสิบเก้าบาทได้เลยผมพี่ก๊อฟไป
อื ม
test กับกลุ่มผู้ปลูกมะม่วงที่ที่อำเภอบัวลายโคราชเนี่ยผู้ส่งออกมะม่วงเนี่ย มะม่วงส่งออกเนี่ยกิโลหนึ่งยี่สิบบาท อ่าสี่สิบบาทเนี่ย ทำยังไงก็ทำราคานี้ไม่ได้อ่ะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามแล้วนะแต่มันยังมันสู้ไม่ได้จริงๆครับ
อืม อืม
อืม
เอ่อพี่ก๊อฟคิดว่าวิธีคิดของผู้ประกอบการจีนอะไรที่มันอาจจะต่างจากไทยแล้วทำไมเขาถึงเนี่ย ramp up ได้เร็วสเกลได้เร็วนู่นนี่นั่นแล้วแบบ ไปที่ไหนก็แทบจะชนะทุกตลาดเลยอะครับ
ครับครับ
อืม
อันนี้อันนี้คือเขาข้อที่เก่งคือคือเขาเขามองเขาถอยถอย margin ตัวเองลงคือจริงๆแล้ว
อ่า
ผู้ประกอบการที่ไปซื้อแฟรนไชส์ก็ก็ส่งเสียงเหมือนกันว่า margin บางเฉียบเลย margin บางเฉียบเลยนะแต่แต่เขาจะมี killer product ไอตัวพวกสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทเนี่ยที่เขาทำสเกลโรงงานมาทุ่มตลาด
อืม
ครับสเกลพวกนี้เนี่ยพวกนี้อ่าสมมุติว่า พวกครีมพวก powder อะไรพวกนี้มันมาเป็นผงหมดแล้วเนาะมันมาเป็นสเกลโรงงานมันมาปุ๊บเสร็จเทสำเร็จปุ๊บมึงมามึงมันขายได้เลยคือพอพอเป็นลักษณะแบบนี้พอเขาเป็นโรงงานแล้วเขาเป็น ระดับเมืองจีนมาเนี่ยเขาก็เขาก็แข็งแรงกว่าพวกเราเยอะพอแข็งแรงกว่าพวกเราเยอะเนี่ย
อืม
เขามี strategy ชัดทำการบ้านดีมีประสบการณ์สูงในการแข่งขันมากกว่ามีมีภูมิคุ้มกันสูงกว่า อืมส่วนใหญ่จีนจะซัดกับจีนจะซัดกับจีนกันเองแต่ตายแต่ไทยตายก่อน
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นครับที่ยี่ห้อกี่กี่สีที่ที่คุณดิพูดถึงเนี่ยจีนซัดกับจีนกันเองอ่ะ
อืม ใช่
เขามาซัดกันเองเขามายึดตลาดเราแต่ว่าแต่ว่าเราตายหมด
อ่า
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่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 เป็นการแข่งขันคือโลกเสรีเข้าใจแต่ว่าถ้าไม่คุ้มครองเลยอันตรายมาก
โอ้ อืม
ครับ
อืมอ่าอย่างอินโดเขายังคุ้มครองอะไรว่านไปนะครับแต่ไทยยังยังเงียบๆอ่า
โอ้คุ้มครอง อินโดอินโดทำได้ดีนะครับกาแฟแฟลชกาแฟอะไรพวกนี้เขาเขาทำได้ดี ในการส่งเสริมภาครัฐมาช่วยแต่สภาวะอย่างเมืองไทยที่ภาครัฐทำหน้าที่เป็นเป็นผู้แข่งขันด้วยเนี่ยอย่างกาแฟเนี่ยทุกวันนี้ผมแข่งกับกับรัฐบาลอยู่นะ
อืม
อ่าทุกวันนี้ทุกทุกวันนี้อ่าผมพูดถึงเฉพาะกาแฟแล้วกันครับกาแฟเนี่ย
อ๋อ
แปลกมากคือ เราเป็นผู้ประกอบการ แต่เราต้องแข่งขันกับ แบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยซึ่งเป็นของกระทรวงการคลังก็คือปตท.
อ๋อ
ใช่ไหมครับอ่า
โอเค
ในขณะที่เรามีผู้เล่นระดับโลกอย่าง Starbucks อ่าเรามีเบอร์หนึ่งของโลกมีเบอร์หนึ่งของประเทศ ที่เราต้องแข่งด้วยความเจ็บปวดคือเราต้องแข่งกับ government เราเอง เวลาผมไปประมูลสมมติผมไปประมูลผมไปประมูลที่แข่งที่ในมหาลัยแล้วกัน
อืม
เวลาคนเวลาสเกลพวกเขาประมูลเนี่ยเขามี ซี เอส อาร์ budget เบิ่มเลย ผมเวลาผมไปไปประมูลกันที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เขาเราเทียบกันระหว่าง Class Cafe มา อ่าค่าค่าเช่า ห้าหมื่น บาทสมมติฮะค่าเช่า ห้าหมื่น บาทในขณะที่ที่รายใหญ่มา บริษัทน้ำมันมาเขาบอกอ๋อ ก็ค่าเช่าเท่านี้เดี๋ยว อ่าเราทำ ซี เอส อาร์ บริจาคให้ มหาวิทยาลัยอีกล้านหนึ่งสองล้าน เราก็อึ้งไปแล้วเราก็บอก พี่ก๊อฟก็บอกยินดีด้วยกับมหาวิทยาลัยที่ได้ตังค์นะครับเอาตังค์เลยครับคือคือเวลาไปเนี่ยเราประมูลแข่งขันไม่ได้ครับเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วโรงพยาบาลเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาเขาบริจาคเงินให้โรงพยาบาลหรือสถาบันการศึกษาเขาได้ลดภาษี หนึ่งจุดห้า เท่าไง
อ๋อ
แต่นี่คือเกมใหญ่ของบริษัทขนาดใหญ่บริษัทมหาชนในขณะที่เราเราเป็นเราเป็นสเกลเล็กเข้าไป เราก็ขอขอเช่าที่ ขอเช่าที่แค่นั้นเรามีกำลังจ่ายแค่นี้คุณจะมาถามว่าเราจะบริจาคเท่าไหร่เราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นี่คือนี่คือสภาวะของผู้ประกอบการปกติที่ยังไม่นับรวมการแข่งขันกับ ผู้ประกอบการ จากเมืองจีนที่เข้ามาร่วมวงอยู่ตอนนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่
อืม
สิ่งที่ภาวะตลาดที่เหนื่อยนะในในในสภาวะแบบนี้ที่ไม่มีการส่งเสริมและมาไม่ส่งไม่ส่งเสริมไม่พอแต่มาร่วมแข่งขันกับเราด้วยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่
อืม
ส่งเสียงสะท้อนมาจากหลายๆรัฐบาลแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงและการคุ้มครองใดๆเกิดขึ้น
มีโอกาสถึงขั้นแบบไปไม่รอดเนี่ยเอาเอาให้เห็นภาพหน่อยคือสมมุติว่าคนไทยสักร้อยเจ้าเนี่ย ไปสักแค่ไหนหรือมีโอกาส เรียบเลยเหรออย่างหรือยังไงหรือมันจะเห็นภาพตรงนี้แบบอีกสักกี่ปีอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยโอ้ คุณอีกเวลาเห็นเวลาเราเห็น
หรือเร็วมากอืม
เวลาเราเห็นเทรนด์พวกนี้เราเราเห็น วิ่งกันทั้งตลาดนะผมยกตัวอย่างเมื่อเมื่อวานนั้นที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เราเคยเห่อเรื่องครัวซองกันทั้งประเทศนะ
ใช่ใช่ใช่จริง
เราไปที่ไหนนี่ครัวซองเราน้ำหนักขึ้นกันหน้าหน้านี่เต็มเลยนะคือทุกคนกินครัวซองกันอ้วนเลยแต่ว่าไปที่ไหนก็ต้องแข่งกันครัวซองเชฟนู้นเชฟนี้เชฟนั้นเต็มหมดทั้งเมืองเลยมาวันนี้หายไปไหนหมดอ่ะ
ครับ อ่า อืม
หายที่หายหมดเมืองนะเพราะอะไรเพราะเนยขึ้นไปเกือบสามเท่าอ่ะ
อืม
เนยเนยเนยเพียวๆจากโลละเจ็ดร้อยกลายเป็นแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน พันสี่ สองพัน และครัวซองเป็นวัตถุดิบที่ เป็นเป็นเป็นเมนูเบเกอรี่ที่ใช้เนยเต็มๆอ่ะ อย่างเงี้ยพอเวลาเขาตายทีนึงเนี่ยมันเรียบทั้งตลาดนะ
อืมอืม
เวลามันมันคือถ้าเมื่อไหร่เราโดน cost cost push เนี่ยดันขึ้นปุ๊บนะมันตายทั้งตลาด อันนี้อันนี้เกิดขึ้นเราสังเกตว่าเราเห็นเราไม่เห็นร้านเค้กราคาต่ำๆที่อยู่แถวๆประมาณแปดสิบ
อืม
เก้าสิบ ร้อยเราจะเห็นเค้ก ร้อยสี่สิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อย
ใช่จริง
อยู่อยู่ตรงนั้นเราเห็นเค้กแต่สังเกตไหมไอเราจะเห็นเค้กอีกกลุ่มหนึ่งห้าสิบบาท
อื
อยู่ในตลาดสด
ม
แต่เค้กนั้นเป็นเค้กกลุ่มที่ใช้มาการีนไม่ได้ใช้เนยจริง
อืมอืม อ๋อ
อ่าคือเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่ากลุ่ม Product ที่เป็นพรีเมียมยังอยู่กลุ่มที่เป็น low low end mass ยังอยู่แต่กลุ่มที่ เป็นฐานจริงๆที่ผู้บริโภคทานอยู่เนี่ยหายไปร้านเค้กชิคๆที่ที่คนทานกันได้เยอะๆราคาดีๆ mass หน่อยหายครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่กลุ่มผู้ประกอบการเบเกอรี่ส่งเสียงดังๆได้แล้วนะครับเพราะว่าเนยมันขึ้นไปเยอะนมมันขึ้นไปเยอะน้ำตาลมันขึ้นไปเยอะค่าแรงค่าไฟค่า
อืม
ทุกอย่างมันขึ้นหมด อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่กลุ่มผู้ประกอบการเบเกอรี่เนี่ยมีปัญหาครับ